เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ค่ะ part three นะคะ เป็น writing ก็คือเป็นเกี่ยวกับการเขียนเนาะ Directions เขาบอกว่าให้ choose the best word to complete the text below ให้เลือกคำที่ถูกต้องที่ดีที่สุดนะ เพื่อที่จะ complete text เพื่อที่จะทำให้ข้อความข้างล่างนี้สมบูรณ์นะคะ Writing หนึ่งนะคะ เป็นข้อ สามสิบหก ถึงข้อ สี่สิบสอง เดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังก่อนค่ะ Situation: You are writing a diary describing your first day at a new school. Dear Diary, Today was my first day at the new school and I was so excited. My sister Jane agreed to school and the whole way I was bouncing almost out of my shoes. Actually, I hate wearing this pair of shoes. I usually walk around in old ones, but my mom said it was a special occasion, like church or something, so I would better wear. When I got there, Jane told me not to her at school and to always say, stay with the kids my own age. I didn't like that very much and wondered we would still be able to play at home. School was a total Miss Suni didn't seem to like me very much and made me study English tenses all over again, even though I can read and write perfectly fine. She is only twenty-one, but and she just moved into town, so she doesn't know about any of. Dear Diary, I hope school or I might have to quit. Jane, Jane say I couldn't, but I just cannot stand it. I will try to be nicer to Miss Tuni. Good night, Diary. See you soon. อันนี้ก็เป็น diary ของเขานะคะ Situation เขาบอกว่าให้อะไรคะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยกำลังเขียน diary ใช่ไหม โดยเขียนอะไร describing นะคะ เขียนอธิบาย อ่า describe describe นะคะ แปลว่าอธิบาย อ่ะ เขาบอกอธิบายเนี่ย noun ของมันคือ description ค่ะ แปลว่าคำอธิบายค่ะ เขาบอกว่าคุณกำลังอธิบาย เขียนไดอารี่อธิบาย your first day at a new school วันแรกที่โรงเรียนใหม่นะคะ Dear Diary ถึงคุณ Diary นะคะ Today was my first day ก็คือวันนี้นะคะ เป็นวันแรกของฉันนะ at a new school ก็คือที่โรงเรียนใหม่นะ And I was so excited ฉันเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ สังเกตนะเขาทำเป็น tense อะไร past tense ใช่ไหม ก็คือเขาพูดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วเนาะ My sister Jane นะคะ พี่สาวของฉันเจนเนี่ย agree to เห็นด้วย ที่จะอะไร school นะคะ ที่จะอะไรโรงเรียนสักอย่าง and the whole way I was bouncing almost out of my shoes และ whole แปลว่าตลอดนะคะ หรือแปลว่าทั้งหมดก็ได้ เขาบอกตลอดทางเนี่ย ฉันก็อะไร bouncing นะคะ bounce เป็น verb แปลว่ากระเด้งนะคะ Almost แปลว่าเกือบ out ก็คือเกือบออกจากรองเท้าของฉัน แปลว่าอะไร ฉันกระเด้งจนเกือบหลุดจากรองเท้าของฉันก็คือเหมือนกับเวลาเราตื่นเต้นมาก เราก็จะตัวเราจะอยู่ไม่สุขเราก็จะกระโดดโลดเต้นนะอันนี้คือเขาก็เป็นการอธิบายความรู้สึกของเขานะ คือเขาตื่นเต้นมากนั่นเอง เรามาดู choice ข้อ สามสิบหก กันค่ะว่าเราเอาอะไรมาเติมให้สมบูรณ์ อ่ะ choice ข้อ สามสิบหก ค่ะ มี choice แรก run into take me to come across แล้วก็ walk me from นะคะ run into แปลว่า แปลเหมือนกับคำว่า bump into ค่ะ แปลว่า พบโดย พบโดยบังเอิญค่ะ อ่ะ เราจะเติมเป็นของข้างหลังหรือว่าเป็นคนก็ได้นะคะ เติมหลังคำว่า into ได้เลยค่ะ I bumped into my cousin at the mall today อะไรเงี้ย ฉันเนี่ยเจอญาติของฉันเนี่ยที่ห้างนะคะ วันนี้นะคะ take me to คือพาฉันไปนั่นแหละ come across ก็แปลว่าพบโดยบังเอิญเหมือนกัน Walk me from ก็คือ เดินนะคะ เดินพาฉันไปส่งนั่นแหละ พาฉันไปส่ง จาก จุดๆๆนะคะ ข้อนี้อะไรดีคะ เขาบอกว่าวันแรกของการไปโรงเรียนเนี่ย ฉันตื่นเต้นมาก พี่สาวของฉันเนี่ย เจนก็เห็นด้วยที่จะจุดๆๆโรงเรียนนะคะ คืออะไร เห็นด้วยที่จะมาลองเติมคำดู เห็นด้วยที่จะพบโรงเรียนโดยบังเอิญหรือเปล่า เห็นด้วยที่จะพาฉันไปโรงเรียน เห็นด้วยที่จะเดินพาฉันไปส่งจากโรงเรียน ข้อไหนคะ พบโดยบังเอิญเราตัดช้อยทิ้งเลยเนาะ เห็นด้วยที่จะพาฉันเดินไปส่งจากโรงเรียนเหรอ ไม่ก็ต้องพาเราจากบ้านไปโรงเรียนใช่ไหม ดังนั้นข้อนี้นะคะ ตอบ choice ข้อสองเลยว่า ว่าอะไร My sister Jane agreed to take me to school and the whole way I was bouncing almost out of my shoes. และในตลอดทางฉันก็กระโดดโลดเต้นเกือบจะออกจากรองเท้าของฉันแล้วนะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าเราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่